บาทจ้า
สิบบาทสิบบาทจ้า
น้ำส้ม ตะครับ
เอาไหน เอาไหน
แล้วก็ฝากซื้อยำลูกชิ้น อู้ดูปลานิลนะคะทุกคน ห้าสิบบาท อู้ไข่ปลา เนี่ยไข่มัน
ก่อนได้นะคะ
นี่เด็กเขาทำต้มแกงส้มปลา องุ่นก็มี
แค่ลาดเขียว
อะไรนะ
ลาดเขียว
มาเดินตลาดนะจ๊ะ นี่นี่ยำลูกชิ้น
เจ็ดพอจะเอาหนึ่งไหม สามสิบหรือเอาอันหนึ่ง
ใช่ อันไหนก็ได้ก็บอก